สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 พี่น้องวันเสาร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูด แต่ละรอบนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะ ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนค่ะส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกท่านสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน นะคะ พี่น้องมีมือเข้ามีหลุดคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ มาดูวันที่12ก่อนนะคะ พี่น้องว่าเข้าหรือหลุดจ้ะพี่น้อง12นะคะจะให้เด่น5และ4พี่น้องมือนี้เอิ้นควรให้เจ้าของก่อนค่ะพี่น้องจับคู่เข้าใจให้เด่น5และ4นะคะ ทุกคนมา3 7 7 4 5เข้าคู่4 5 5 4นะคะ ทุกท่านวันนี้เลขเด่นประจำวัน6กับ1หลุดมิดจัดพี่น้องมาเข้า4 5กับ5 4เบิร์ดแอดแลดพี่น้องคะ เอามันๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้กะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกคนใครที่หลุดก็ วันหลังค่อยตามใหม่นะคะ วันที่13จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข6และเลข5นะคะ ทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ6 3 6 7 6 6 6 4 5 6 5 7 5 3 5 4ประมาณนี้นะคะทุกท่าน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ5665นะคะ ทุกท่านค่ะคู่ที่ชอบ1คู่วันนี้นะคะ ใจมัก6776พี่น้องมักน้ำใจบอถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อพี่น้องเด้อบอมักก็ผ่านได้พี่น้องสถิติมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องคะ หรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับไปได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2 เบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนคือ 77 และ 22 นะคะ 7 กับ 2 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกท่านทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องเอาไปใส่ได้เลยได้เบิดมือเบิดคำเด้อพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มักตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ